ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาแล้วจ้า ปริมาณสัมพันธ์ Ep9 การคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมี วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สารกำหนดปริมาณ ไปดูกันจ้านะคะ สารกำหนดปริมาณนะคะ หรือ limiting reagent หรือ limiting reactant ค่ะ มันคืออะไรนะ เขาบอกว่านะคะ สารกำหนดปริมาณนะคะ ก็คือสารตั้งต้นที่ทำปฏิกิริยาแล้วมันหมดก่อนค่ะลูกนะคะ มาดูตัวอย่างปฏิกิริยานี้กันค่ะนะคะ ระหว่างแก๊สไฮโดรเจนค่ะ กับแก๊สคลอรีนนะคะ สมมุติว่าครูจะแทนแก๊สไฮโดรเจนเป็นเม็ดสีฟ้า 2 เม็ด และแก๊สคลอรีนนะคะ เป็นเจ้าสีเหลืองค่ะ ส่วนไฮโดรเจนคลอไรด์ค่ะนะคะ เป็นเจ้าเหลืองกับ H เพราะว่าคลอรีนนะคะ คือตัวแทนสีเหลืองค่ะ ไฮโดรเจนค่ะ ตัวแทนสีฟ้า สมมุติว่านะคะ เริ่มต้นครูจะมีโมเลกุลของแก๊สคลอรีนอยู่ 3 โมเลกุล และโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนอยู่ 1 2 3 4 5 โมเลกุลค่ะลูก เมื่อเกิดปฏิกิริยากันฟึบนะคะ เกิดเป็นไฮโดรเจนคลอไรด์ค่ะ 1 2 3 4 5 6 เกิดมันจับคู่ได้ 6 คู่ ถูกไหมนะคะ แสดงว่าเหลือเม็ดสีฟ้าอยู่กี่คู่คะลูก เหลือเม็ดสีฟ้าอยู่ 2 คู่ แค่นี้ตอบครูจ๋าได้ไหมว่าอะไรเป็นตัวหมดก่อนนะคะ ตัวหมดก่อนก็คือตัวที่มีอยู่น้อยกว่านั่นเองนะคะ ในที่นี้คือแก๊สอะไรคะลูก คลอรีน ถูกไหมนะคะ เพราะว่าสังเกตค่ะนะคะ ปฏิกิริยาสิ้นสุดแล้วแก๊สคลอรีนถูกใช้หมด ส่วนสีฟ้าคืออะไรคะ ไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนเหลือ ดังนั้นนะคะ จากตัวอย่างปฏิกิริยานี้ สารกำหนดปริมาณก็คือใครนั่นเองคะ แก๊สอะไรลูก ไฮโดรเจนไหม No ไฮโดรเจนเหลือ แก๊สคลอรีนค่ะนะคะ คลอรีนเป็นสารกำหนดปริมาณนั่นเองค่ะนะคะอ่ะ มาดูการคำนวณกันลูก ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ จากปฏิกิริยาการเกิดน้ำ ถ้าใช้แก๊สไฮโดรเจน 4 โมล ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน 6 โมลค่ะ จงคำนวณหาข้อ 1 สารกำหนดปริมาณ และข้อ 2 มวลของน้ำที่เกิดขึ้น ให้ปฏิกิริยามาแล้วค่ะลูกนะคะ และเมื่อให้ปฏิกิริยามาดูก่อนนะว่าเขาดุลหรือยังคะมีเลข 2 มาให้ด้วย เหมือนจะดุลแล้วเลยอะ H เป็น 2 H เป็น 4 เพราะฉะนั้นเติมอะไรคะ เติม 2 เข้าไปนะคะ O เป็น 2 ค่ะO เป็น 2 โอเค แสดงว่าเขาดุลมาให้เราไม่หมดแน่เลยข้อนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อดุลสมการได้แล้ว หาสารอะไรคะลูก สารกำหนดปริมาณนะคะ โดยโจทย์เขาบอกทั้งคู่คือบอกทั้งไฮโดรเจน 4 โมลค่ะ และบอกทั้งออกซิเจน 6 โมล ทีนี้นะคะ เราหาอัตราส่วนโดยโมลกันค่ะ อัตราส่วนโดยโมลนะคะ ก็คือมาจากสมการที่ดุลแล้ว ก๊าซไฮโดรเจนต่อแก๊สอะไรคะลูกออกซิเจนค่ะ H ต่อ O เป็น2ต่อ1ทีนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเราต้องการหาว่าโมลของออกซิเจนเนี้ยเป็นเท่าไหร่เราต้องการหาสารกำหนดปริมาณออกซิเจนนะคะ ถามว่าทำไมต้องเริ่มที่ออกซิเจนเริ่มที่ไฮโดรเจนได้ไหมได้ค่ะนะคะมาดูกันนะคะว่าเราจะพลิกแพลงกันยังไงนะคะโมลของออกซิเจนเริ่มจากอะไรคะลูกถ้าเราเริ่มจากโมลออกซิเจนเราก็ต้องเอาไฮโดรเจนนะคะมาตั้งค่ะโดยไฮโดรเจนกี่โมล4โมล นะคะทำให้โมลไฮโดรเจนหมดไปทำไงลูกอัตราส่วนโดยโมลค่ะนะคะ H เป็น2 O เป็น1ค่ะนะคะ O 1โมลต่อ H 2โมลตัดโมลไฮโดรเจนค่ะลูกนะคะ2 1เป็น2 2 2เป็น4หมายความว่าอะไรข้อนี้หมายความว่าเราใช้ออกซิเจนไป2โมลจากใครคะไฮโดรเจน4โมล ไฮโดรเจน4โมลจะใช้ออกซิเจนเพียงแค่2โมลเท่านั้นแสดงว่าใครหมดใครเหลือลูกตัวที่หมดนะคะก็คือตัวของ อะไรเอ่ย ไฮโดรเจน นะคะเพราะจากตรงนี้ไงลูกนะคะไฮโดรเจน4ค่ะ ใช้ออกซิเจน2ตัวที่หมดคือไฮโดรเจนเหลือออกซิเจนเหลือเท่าไหร่คะลูกเหลืออยู่4โมลเพราะเดิมเขามี6โมลเราใช้ไปแค่2นะคะดังนั้นตัวที่เป็นสารกำหนดปริมาณข้อนี้นะคะก็คือ H ไฮโดรเจนนั่นเองค่ะ ได้สารกำหนดปริมาณแล้วจากนั้นไปดูมวลของน้ำค่ะจะคำนวณอย่างไรมวลของน้ำที่เกิดขึ้นน้ำอยู่เป็นผลิตภัณฑ์นะตอนนี้เรารู้แล้วจากโจทย์นะคะว่าไฮโดรเจน4โมลค่ะทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจน2โมลแต่จะเกิดน้ำเนี่ยนะคะกี่กรัม นะคะเขาถามมวลของน้ำเกิดกี่กรัมในที่นี้นะคะเราเริ่มจากอะไรคะมวลน้ำใช้ตัวเดิมที่หมดไปมาเป็นตัวเริ่มต้นในการตั้งสมการของเราก็คืออะไรคะ4โมลของแก๊สไฮโดรเจนค่ะลูก เราต้องการจะปีนไปหากรัม ตัวที่จะมาเกี่ยวข้องคืออัตราส่วนโดยโมลค่ะลูกนะคะในที่นี้คือ H เทียบกับ H2O นะคะเพราะฉะนั้นโมล H คือ2ถูกไหมโมล H2O คือ2ค่ะนะคะจากนั้นตัดโมลของไฮโดรเจนค่ะเหลือโมลของน้ำเปลี่ยนโมลให้เป็นอะไรลูกเป็นกรัมโดยใช้อะไรคะ1โมลเท่ากับ18กรัมเอ๊ะ18กรัมมาจากไหนมาจากมวลโมเลกุลไงจ๊ะที่รักนะคะมวลโมเลกุลของน้ำค่ะนะคะ H เป็น2 O 16บวก2เป็น18โอเคตัดโมลน้ำค่ะแล้วก็อ่ะ เกือบได้คำตอบแล้วนี่นะคะ เหลือเพียงแค่จัดการตัวเลขค่ะลูก ทำอะไรก่อนดี 2 ตัด 2 ไปเลยนะคะ 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 นะคะ 2 คูณ 18 เป็น 36 เพราะฉะนั้นมวลน้ำของเราได้แล้วค่ะลูกนะคะ 36 กรัมนะคะ โอเคผ่านไปแล้ว 1 ข้อค่ะ มาดูข้อ 2 กันค่ะลูกนะคะ จากปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ถ้าเริ่มต้นมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ 60 กรัมค่ะ และน้ำ 9 กรัม จงคำนวณหาข้อ 1 สารกำหนดปริมาณ 2 มวลของสารที่เหลือ 3 ค่ะ ปริมาตรแก๊สออกซิเจนที่เกิดขึ้นที่ STP Standard Temperature and Pressure ค่ะลูก กำหนดมวลอะตอมมาให้นะคะ กำหนดสมการให้แล้ว ก่อนอื่นมาดุลสมการกันค่ะ C เป็น 1 C เป็น 6 เติม 6 ค่ะนะคะ H เป็น 2 H เป็น 12 เติม 6 ค่ะลูก O 6 2 เป็น 12 บวก 6 เป็น 18 ค่ะ O มีอยู่แล้ว 6 บวกอะไรคะ บวก 12 เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น 6 2 เป็น 12 โอเคค่ะนะคะ เมื่อดุลสมการครบแล้วเรียบร้อยนะคะ เราไปดูข้อแรกกัน สารกำหนดปริมาณ เขากำหนดทั้งคาร์บอนไดออกไซด์มาให้ 60 กรัม กำหนดน้ำมาให้ 9 กรัม อัตราส่วนโดย โมลของเขานะคะ ก็คือ 6 ต่อ 6 ค่ะนะคะ ในที่นี้เราเริ่มหากันเลยละกัน ครูจ๋าจะใช้น้ำเป็นตัวเริ่มนะคะ ดังนั้น หามวลของ คาร์บอนไดออกไซด์โดยใช้น้ำ 9 กรัมเป็นตัวเริ่มนะคะ ทีนี้ 9 กรัมทำยังไงให้เขาหายไปคะ จับเทียบอัตราส่วนโดยโมลค่ะนะคะ 9 กรัมน้ำนะคะเทียบอัตราส่วนโดยโมลยังไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นอะไรก่อนคะ เราต้องการตัดกรัมน้ำก็ต้องเป็น อัตราส่วนของ มวลนะคะกับโมลของน้ำ นะคะจำได้ไหม 1 โมลของน้ำเท่ากับ 18 กรัมน้ำนะคะ มวลโมเลกุลของเขาค่ะ ตัดกรัมน้ำค่ะลูกนะคะ กรัมน้ำเหลือ 1 โมลนะคะ เราจะเปลี่ยนจากโมลน้ำให้เป็นโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นเทียบโมลน้ำกับโมลคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ 6 โมล คาร์บอนไดออกไซด์เป็น 6 โมลน้ำนะคะ ตัดโมลน้ำค่ะลูก เปลี่ยนจากโมลคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็น มวลอัตราส่วนโดยมวลนะคะ นั่นก็คือ 1 โมลของคาร์บอนไดออกไซด์มีค่าเป็น 44 กรัม ตัวนี้คิดจากมวลโมเลกุลนะลูกนะคะ ตัด 1 โมลค่ะ ตัดโมลก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ตัวเลขค่ะลูก 6 ตัด 6 นะคะ อะไรอีก 9 1 เป็น 9 9 2 เป็น 18 2 1 เป็น 2 2 22 เป็น 44 โอเค ได้คำตอบเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ มวลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็น 22 กรัม พิจารณาต่อ เขาไม่ได้ถามมวลนะ เขาถามว่าสารกำหนดปริมาณคืออะไร มาเปรียบเทียบกันสิจ๊ะนะคะว่า ตัวนี้ในเมื่อเราใช้น้ำเป็นตัวเริ่ม น้ำ 9 กรัมนะคะ เกิดคาร์บอนไดออกไซด์กี่กรัมลูก 22 กรัม แต่เรามีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 60 กรัม เพราะฉะนั้นใช้หมดไหม ใช้ไม่หมด ดังนั้นตัวที่หมดคือตัว น้ำ ตัวที่เป็นสารกำหนดปริมาณก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ไปดูข้อ 2 กันจ้ะที่รัก ข้อ 2 ค่ะ คำนวณหามวลของสารที่เหลือจากเมื่อสักครู่ที่เราคำนวณไว้นะคะ น้ำ 9 กรัม อันนี้มาจากโจทย์เดิมนะ ทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนกี่กรัมลูก 22 กรัม เริ่มต้นค่ะ เรามีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เท่าไหร่คะ 60 กรัมนะคะ ทำปฏิกิริยาไป 22 เพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่คะ 38 กรัม นี่คือมวลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหลือค่ะลูก ได้คำตอบข้อ 2 อย่างรวดเร็วไปข้อ 3 กันเลยฮะ ปริมาตรของแก๊สออกซิเจนที่ STP เริ่มต้นครูจะใช้สารกำหนดปริมาณตัวเดิมเลยค่ะ เพื่อมาหาปริมาตรของออกซิเจนนะคะ ใช้ 9 กรัมน้ำ พยายามทำให้ 9 กรัมน้ำหายไป โดยใช้อัตราส่วนโดยมวลและโมล 1 โมลน้ำเป็น 18 กรัมน้ำ ตัดกรัมน้ำค่ะลูก เปลี่ยนจากโมลน้ำให้เป็นตัวที่เราต้องการหา โดยใช้อัตราส่วนโดยโมลค่ะนะคะ เทียบน้ำ 6 โมลกับออกซิเจน 6 โมลค่ะนะคะ ตัดอะไรลูก 6 โมลน้ำ 6 โมลน้ำ เปลี่ยนจากโมลออกซิเจนให้เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการคือปริมาตรที่ STP ก็คือ 1 โมลเท่ากับ 22.4 ลิตรที่ STP จากนั้นตัดโมลออกซิเจนค่ะลูก จัดการตัวเลขเหมือนเดิมเลย 6 ตัด 6 ค่ะ 9 1 เป็น 9 9 2 เป็น 18 2 1 เป็น 2 2 11.2 อ่ะ ได้คำตอบเลย เพราะฉะนั้นค่ะลูกนะคะ ปริมาตรของแก๊สออกซิเจนที่เกิดขึ้นที่ STP มีค่าเท่ากับ 11.2 ลิตรนั่นเองจ้านะคะ โอเคเด็กๆคะวันนี้นะคะครูจะนำเสนอเรื่องของสารกำหนดปริมาณมาถึง 2 ข้อแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างพอจะเข้าใจไหมเอ่ยนะคะ EP ต่อไปค่ะนะคะ จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ของปริมาณสัมพันธ์ค่ะ EP ที่ 10 ค่ะ ผลได้ร้อยละติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ